สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่เจ็ดร้อยหกสิบหก ศาสตร์แห่งการจารึกอาคมเซียนนั้นมิใช่อยากเรียนรู้ก็เรียนรู้ได้ ขึ้นอยู่กับความสามารถและพรสวรรค์ เตรียมตัวเตรียมใจรับผล ได้ยินวาจากล่าวเตือนเหล่านี้ของป๋ายลี่หงต้วนหลิงเทียนลอบหัวเราะในใจ เขาสืบทอดศาสตร์แห่งการจารึกอาคมมาจากจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดและศาสตร์แห่งการจารึกอาคมนั้นเขาพบแล้วว่ามันก็ละม้ายคล้ายกับการจารึกอาคมเซียนการร่ำเรียนเต๋าแห่งการจารึกอาคมเซียนนั้นเขาไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์เพียงแค่ต้องการเรียนรู้ถึงพื้นฐานการจารึกอาคมเซียนเท่านั้น ตราบใดที่สะพานเชื่อมการจารึกอาคมกับการจารึกอาคมเซียนได้ถูกสร้างขึ้นมาเขาเชื่อว่าเขาสามารถกลายเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนต้นแบบที่โดดเด่นได้ ตลอดเดือนต่อมาต้วนหลิงเทียนก็พักอาศัยอยู่ในคฤหาสน์ของป๋ายลี่หงและร่ำเรียนการจารึกอาคมจากป๋ายลี่หงอย่างตั้งใจ ในตอนแรกป๋ายลี่หงก็ไม่ได้มองต้วนหลิงเทียนในแง่ดีเดี่ยวกับการจารึกอาคมเซียน เพราะสุดท้ายแล้วพรสวรรค์ในเชิงยุทธของต้วนหลิงเทียนนับว่าสูงล้ำจนมันหวาดกลัว ในสายตาของมัน ในเมื่อฟ้าประทานพรสวรรค์ในการต่อสู้มาให้ต้วนหลิงเทียนขนาดนี้แล้วความสามารถในการจารึกอาคมเซียนของต้วนหลิงเทียนคงไม่มีมากนัก อย่างไรก็ตามความจริงที่เกิดขึ้นกลับตบหน้ามันดังฉาดและมันอดขบขันตัวเองเสียไม่ได้ที่คิดอย่างนั้นในตอนแรก โลกล่าไหนเลยมีผู้มากพรสวรรค์พันนี้ได้ ในระยะเวลาเพียงแค่หนึ่งเดือนต้วนหลิงเทียนก็สามารถจารึกอาคมเซียนระดับหนึ่งดาวได้อย่างคล่องแคล่วแล้วอีกทั้งจากที่มันค้นพบหากไม่ใช่เพราะพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนยังอ่อนแอเกินไปการที่ต้วนหลิงเทียนจะจารึกอาคมเซียนระดับสองดาวได้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลก ตลอดเดือนนี้ต้วนหลิงเทียนทำให้มันตกใจแทบตาย เริ่มจากการไม่รู้อะไรเลย มิคาดเณรน้อยกลับกลายเป็นมหาเถระได้ในระยะเวลาแค่เดือนเดียวกระทั่งยังมีแนวคิดอันอัศจรรย์นัก บางครั้งแนวทางที่ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกมากลับเป็นการเปิดโลกให้ป๋ายลี่หงจนไปไปมามาป๋ายลี่หงรู้สึกว่าตัวมันเสมือนมือใหม่หัดจารึกแต่ต้วนหลิงเทียนเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนอันร้ายกาจที่กำลังชี้แนะมันแทน มันรู้สึกว่าเรื่องราวช่างน่าเหลือเชื่อนักทว่าทุกอย่างก็เกิดขึ้นแล้ว จารึกอาคมเซียนหรือจารึกอาคมธรรมดาล้วนเหมือนกัน ต้วนหลิงเทียนค้นพบสะพานเชื่อมศาสตร์การจารึกอาคมและการจารึกอาคมเซียนได้หลังจากร่ำเรียนได้สิบวันและในเวลาแค่ยี่สิบวันต้วนหลิงเทียนก็ข้ามสะพานดังกล่าวและเริ่มทำความเข้าใจทุกสิ่งด้วยตัวเองและไม่กี่วันหลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็ค้นพบความเหมือนในความแตกต่าง หลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่วันเขาก็ถึงขั้นประยุกต์ใช้องค์ความรู้ของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดจนดัดแปลงอาคมทั้งหลายในความทรงจำของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดให้กลายเป็นอาคมเซียนได้สำเร็จ แน่นอนว่าอาคมจารึกที่จักรพรรดิกลับชาติมาเกิดแตกฉานมันมีมากมายมหาศาลนักหลักฐานแน่นหนาสามารถต่อยอดแตกแขนงได้นับหมื่นพันให้กล่าวทั้งวันก็ไม่จบสิ้น ในตอนนี้ต้วนหลิงเทียนเข้าใจอาคมเซียนระดับสองดาวและสามดาวไม่ว่าจะเป็นอาคมสลาตันอาคมพันธวีหรืออาคมเจาะทะลวงเขาล้วนแตกฉานแล้วทั้งสิ้นเขายังประยุกต์เคล็ดจารึกของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิดได้สำเร็จจนสามารถใช้พวกมันจารึกอาคมเซียนเหล่านี้ได้มีประสิทธิภาพ แน่นอนว่าวัตถุดิบหลักที่ต้องใช้ในการจารึกอาคมที่ต้องแปรรูปให้กลายเป็นของเหลวอย่างน้ำหมึกนั้น ก็มีรูปแบบการจัดการเหมือนในการก่อนไม่มีผิด ควบคุมของเหลวเหล่านั้นด้วยพลังวิญญาณใช้ปากกาจารึกวาดเขียนอักขระประหนึ่งสร้างวงจรพลัง อนิจจาด้วยระดับพลังวิญญาณของเขาในตอนนี้เพียงจารึกอาคมเซียนได้แค่ระดับหนึ่งดาวเท่านั้น หากเขาคิดจะจารึกอาคมเซียนระดับสองดาวเขาจำต้องทะลวงผ่านไปยังขอบเขตสู่เซียนเสียก่อนถึงตอนนั้นพลังวิญญาณเขาจะยกระดับจนมีความแข็งแกร่งมากพอที่จะจารึกอาคมเซียนระดับสองดาวได้ ตลอดเดือนที่ผ่านหลังจากได้เรียนรู้ศาสตร์การจารึกอาคมเซียนตอนนี้ข้าสามารถเปลี่ยนทุกอาคมที่เคยรู้จักให้เป็นอาคมเซียนได้แล้วขอเพียงข้ามีพลังวิญญาณสูงพอ ข้าจะจารึกอาคมเซียนเหล่านั้นให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นตามเคล็ดแปลงพลังบรรจบสรรพสิ่งเกื้อหนุนของจักรพรรดิกลับชาติมาเกิด ต้วนหลิงเทียนลอบกล่าว สถานการณ์ของเขาตอนนี้กลับกลายเป็นอย่างตอนที่อยู่ทวีปเมคาล่องอีกครั้ง ในตอนที่เขาอยู่ทวีปเมคาล่องนั้นขอเพียงพลังวิญญาณเขาสูงถึงเกณฑ์เขาจะสามารถจารึกอาคมที่มีระดับเดียวกันกับพลังวิญญาณได้ทันที อาวุโสไปลี่ขออภัยด้วยตลอดเดือนที่ผ่านมาข้าลำบากท่านแล้ว เมื่อร่ำเรียนครบหนึ่ง เดือนต้วนหลิงเทียนก็ประสานมือกล่าวขอบคุณไปลี่หงจากใจและถึงเวลาแล้วที่ต้วนหลิงเทียนจะต้องจากคฤหาสน์หลังนี้ไป ลำบากอันใดกันต้วนหลิงเทียนข้ายอมรับนับถือเจ้านัก พรสวรรค์ในการจารึกของเจ้าก้าวล้ำไปไกลจนเกินกว่าที่ข้าจะเทียบได้ ป่ายลี่หงมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาซับซ้อนก่อนที่จะกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจังต้วนหลิงเทียนในนามของอาจารย์ข้าข้าอยากรับเจ้าเป็นศิษย์ของท่านอาจารย์ เจ้าเต็มใจยอมรับเรื่องนี้หรือไม่ อาวุโสป่ายลี่ท่านมีอาจารย์ด้วยหรือ ต้วนหลิงเทียนชักสีหน้าประหลาดใจเล็กน้อย เพ้ยมิมีแล้วข้าจะไปร่ำเรียนการจารึกอาคมเซียนมาจากที่ใดเล่า ป่ายลี่หงสายหน้าไปมาค่อยกล่าวตามตรงต้วนหลิงเทียนอาจารย์ของข้านั้นเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาวกระทั่งปากกาจารึกที่ข้าใช้ก็ล้วนเป็นมรดกตกทอดของท่าน ปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาว ต้องกล่าวเลยว่าวาจานี้ของป่ายลี่หงทำให้ต้วนหลิงเทียนยำเกรงไม่น้อย ถึงแม้ต้วนหลิงเทียนจะเข้าใจว่าอย่างไรป่ายลี่หงก็ต้องมีอาจารย์และอาจารย์อีกฝ่ายต้องเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสี่ดาวเป็นอย่างน้อย ทว่าเขาไม่คิดเลยว่าอาจารย์อีกฝ่ายจะเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาว เจ้ารู้หรือไม่ว่าไฉนเดือนที่แล้วข้าถึงได้มั่นใจในการเดิมพันนัก ป่ายลี่หงกล่าวถาม ไม่ใช่ว่าท่านมั่นใจว่าตัวเองสามารถจารึกอาคมเซียนลงบนศาสตราเซียนระดับนภาได้งั้นหรือ ต้วนหลิงเทียนกล่าว แล้วเจ้ารู้หรือไม่ว่าไฉนข้าถึงได้มั่นใจนักว่าต่อให้เป็นศาสตราเซียนระดับนภาข้าก็สามารถจารึกมันได้ ป่ายลี่หงกล่าวถามอีกรอบ เช่นนั้นสมควรเป็นเพราะปากกาจารึกสินะ ต้วนหลิงเทียนโค้งคิ้วคิดครู่หนึ่งค่อยตอบ ศาสตราเซียนระดับนภานั้นหากปากกาจารึกระดับไม่สูงพอย่อมไม่อาจสร้างรอยขีดข่วนอะไรได้ มิผิดล้วนเป็นเพราะปากกาจารึก ป่ายลี่หงพยักหน้ากล่าวออกด้วยสายตาคมกล้าปกติแล้วปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสามดาวอย่างดีก็มีเพียงปากกาจารึกระดับสี่ดาวเท่านั้นทว่าปากกาจารึกระดับสี่ดาว ก็สามารถจารึกอาคมเซียนลงบนศาสตราเซียนระดับปฐพีดั้งเดิมได้เท่านั้นไม่อาจจารึกลงบนศาสตราเซียนระดับสูงกว่านั้นได้ ปากกาเซียนระดับสี่ดาวจะจารึกได้แค่ศาสตราเซียนระดับปฐพีดั้งเดิมงั้นเหรอ อืมที่แท้กลับเฉพาะเจาะจงแบบนี้นี่เอง ต้วนหลิงเทียนประหลาดใจ อย่างที่เจ้าคิด ป่ายลี่หงกล่าวปากกาจารึกแบ่งออกเป็นเก้าระดับตามวัตถุดิบที่ใช้หลอมสร้างมันปากกาจารึกระดับหนึ่งดาวนับว่าอ่อนด้อยที่สุดและดีที่สุดย่อมเป็นเก้าดาวทั่วไปแล้วในดินแดนเทพยุทธเซียนล้วนใช้กันแค่เก้าระดับนี้ทว่าอาจารย์ข้ากล่าวไว้ว่ายังมีปากกาจารึกที่เหนือกว่าระดับเก้าดาวอยู่อีก ต้วนหลิงเทียนตกใจไม่น้อย แม้ตอนนี้เขาจะสามารถเชื่อมโยงการจารึกอาคมกับการจารึกอาคมเซียนได้แล้วแต่หากเป็นเรื่องของปากกาจารึกในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่านั้นเขาไม่ค่อยรู้เรื่องของมันสักเท่าไหร่ พอมาฟังวาจาเหล่านี้ของป่ายลี่หงเขาจึงทราบความสำคัญของปากกาจารึกทันที ปากกาจารึกระดับหนึ่งดาวนั้นเทียบได้กับศาสตราเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิมนั่นหมายความว่าปากกาจารึกระดับหนึ่งดาวอย่างดีก็ทำได้แค่จารึกอาคมเซียนลงบนศาสตราเซียนระดับมนุษย์ดั้งเดิมเท่านั้น ส่วนปากกาจารึกระดับสองดาว ก็สามารถจารึกได้ถึงศาสตราเซียนระดับมนุษย์สามัญ ปากกาจารึกสามดาวสามารถจารึกได้ถึงศาสตราเซียนระดับมนุษย์โดดเด่นสี่ ดาวจารึกได้ถึงศาสตราเซียนระดับปฐพีดั้งเดิมตามนี้ไปเรื่อยๆเช่นนั้นปากกาจารึกระดับเก้าดาวจึงสามารถจารึกอาคมเซียนลงบนศาสตราเซียนได้ถึงระดับนภาโดดเด่นเจ้าเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ ป่ายลี่หงกล่าวออกมารวดเดียวจบทำให้ต้วนหลิงเทียนเข้าใจความหมายของระดับปากกาจารึกทันที เช่นนั้นปากกาจารึกที่ท่านใช้อยู่ก็สมควรมีระดับมากกว่าเจ็ดดาวงั้นสินะ ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความประหลาดใจ เพราะเดือนที่แล้วป่ายลี่หงกล่าวออกอย่างมั่นใจมากว่าต่อให้เป็นศาสตราเซียนระดับนภามันก็สามารถจารึกอาคมเซียนลงไปได้ ในเมื่อตอนนี้เขาได้รับทราบถึงความหมายของระดับปากกาแล้วเขาจึงเดาได้ไม่ยาก มิผิด ป่ายลี่หงพยักหน้ารับขณะเดียวกันก็เรียกปากกาจารึกออกมาค่อยกล่าวสืบต่อนี่คือปากกาจารึกที่ข้าได้รับสืบทอดมาจากท่านอาจารย์ที่กระทั่งข้าเองก็ไม่เคยพบเจอท่านมาก่อน มันเป็นปากกาจารึกระดับเก้าดาว ด้วยเหตุนี้ข้าจึงมั่นใจว่าสามารถจารึกอาคมเซียนลงได้แน่นอนต่อให้เป็นศาสตราเซียนระดับนภาโดดเด่นก็ตามที ตอนนี้เจ้าสมควรรู้แล้วใช่หรือไม่ว่าไฉนเดือนก่อนข้าถึงได้มั่นอกมั่นใจนัก ต้องกล่าวเลยว่าขณะที่ป่ายลี่หงมองกล่าวเรื่องราวกับต้วนหลิงเทียนนั้นมันก็อดไม่ได้ที่จะนึกย้อนไปถึงเรื่องราวเมื่อเดือนก่อนจนต้องถอนหายใจออกมาข้ามิคิดมิฝันเลยจริงๆว่าศาสตราเซียนของเจ้าจะมีระดับเหนือกว่าศาสตราเซียนระดับนภาโดดเด่น มันสมควรมีระดับเดียวกันกับเหล่ายอดศาสตราเซียนไม่ผิดแน่ ป่ายลี่หงคิดว่าเกาทันดับตะวันของต้วนหลิงเทียนนั้นสมควรเป็นยอดศาสตราเซียน ทว่ามีเพียงต้วนหลิงเทียนเท่านั้นที่รู้ดี ว่าเกาทันดับตะวันของเขาไม่ใช่ยอดศาสตราเซียนแต่มันคือยอดสมบัติสวรรค์ที่เสียหาย อนิจจาอูฐผอมยังใหญ่กว่าม้าการก่อนนั้นด้วยความที่เกาทันดับตะวันเป็นถึงยอดสมบัติสวรรค์ต่อให้มันจะเสียหายเพียงใดแต่หากเทียบกับยอดศาสตราเซียนแล้วนับกันแค่ในแง่ของความแข็งแกร่งศาสตรามันย่อมเหนือกว่ากันอย่างทาบไม่ติด ปากกาจารึกระดับเก้าดาว ตั้งแต่ตอนที่ต้วนหลิงเทียนได้ยินป่ายลี่หงกล่าวว่าปากกาจารึกในมือเป็นถึงปากกาจารึกระดับเก้าดาวเขาก็อึ้งจนแทบไม่ได้ฟังวาจาหลังจากนั้นด้วยซ้ำปากกาจารึกระดับเก้าดาวเป็นปากกาจารึกที่ดีที่สุดที่ใช้กันทั่วไปในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ถึงแม้ว่าต้วนหลิงเทียนจะพอเดาได้ว่าปากกาจารึกของป่ายลี่หงควรมีระดับเจ็ดดาวขึ้นไปแต่เขาก็คิดว่าอย่างดีก็คงเป็นแค่ระดับเจ็ดดาวเท่านั้นไม่คิดเลยจริงๆว่าปากกาจารึกในมือป่ายลี่หงที่แท้จะมีระดับถึงเก้าดาว อาวุโสป่ายลี่หงไม่ใช่ท่านกล่าวบอกข้าหรือว่าอาจารย์ของท่านเป็นปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาวแล้วไฉนถึงมีปากกาจารึกระดับเก้าดาวได้เล่า ต้วนหลิงเทียนมองถามป่ายลี่หงด้วยสีหน้าตกใจ เรื่องในป้ายหยกบันทึกเสียเองก็งมิมีบอกไว้ ท่านอาจารย์ไม่เคยกล่าวถึงเลย ป่ายลี่หงส่ายหัว แล้วท่านไม่เคยถามอาจารย์ท่านเหรอ ต้วนหลิงเทียนสงสัย ถามท่าน ป่ายลี่หงอึ้งไปวูบหนึ่งค่อยกล่าวออกด้วยรอยยิ้มขื่นขมต้วนหลิงเทียนเมื่อครู่ข้าเพิ่งบอกเจ้าหยกหยกว่าข้ามิเคยแม้แต่จะพบกับท่านอาจารย์ด้วยซ้ำข้าแค่ได้แหวนพื้นที่อันเป็นมรดกของท่านอาจารย์มาเท่านั้น ในแหวนนอกจากวัตถุดิบบางส่วนก็มีแค่ป้ายหยกบันทึกเสียงสองป้ายกับปากกาจารึกระดับเก้าดาวเล่มนี้เท่านั้น ข้ามิรู้ด้วยซ้ำว่าอาจารย์ของข้าเคยดำรงอยู่ในยุคสมัยใด วาจาประโยคหลังกล่าวจบป่ายลี่หงยังอดถอนหายใจออกมาเสียไม่ได้ อย่างนี้นี่เอง ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็ทราบแล้วว่าป่ายลี่หงเพียงสืบทอดความรู้มาจากป้ายหยกที่อยู่ในแหวนพื้นที่ของปรมาจารย์ระดับเจ็ดดาวเท่านั้นไม่ได้กลับอาจารย์ด้วยตัวเอง ในเมื่อตอนนี้อาจารย์ของท่านไม่อยู่แล้วไฉนท่านถึงบอกว่าคิดรับข้าเป็นศิษย์ของอาจารย์ท่านเล่า ต้วนหลิงเทียนกล่าวถามด้วยความสงสัย ในป้ายหยกที่ท่านอาจารย์ทิ้งไว้ว่าหากพรสวรรค์ในการจารึกของข้ามิสูงล้ำอะไร เมื่อใดที่พบเจอคนที่มีพรสวรรค์เหนือกว่าข้าข้าต้องรับคนผู้นั้นเป็นศิษย์ในนามของอาจารย์ข้าเพื่อที่ข้าจะได้ถ่ายทอดเคล็ดจารึกพิสดารให้กับคนผู้นั้น วาจาท้ายประโยคของป่ายลี่หงกล่าวออกด้วยน้ำเสียงเข้มขรึมจริงจัง เคล็ดจารึกพิสดาร ต้วนหลิงเทียนแปลกใจนั่นมันคืออะไรกันหรือมีความเกี่ยวข้องกับเต๋าแห่งการจารึกอาคมเซียน จากที่ท่านอาจารย์กล่าวไว้เคล็ดจารึกพิสดารนั้นเป็นเคล็ดวิชาจารึกอาคมเซียนที่แตกต่างจากเคล็ดวิชาจารึกทั่วๆไปของเหล่าปรมาจารย์จารึกเซียนแก่นแท้ของมันคือได้ผลลัพธ์เสมือนแม้วัตถุดิบได้กว่าอาคมเซียนเดียวกันหากใช้วัตถุดิบที่แตกต่างกันได้ ในแง่ของมูลค่าแล้วมันแตกต่างจากเดิมมหาศาลนัก ป่ายลี่หงกล่าวอธิบาย โชคมิดีที่ความสามารถของข้ามีจำกัดนักมิอาจเรียนรู้เคล็ดจารึกพิสดารที่ท่านอาจารย์ตกทอดไว้ได้ทำให้ข้ารู้สึกผิดนัก เพราะข้าคงมิมีทุกสิ่งดังวันนี้หากมิได้รับความรู้ในเต๋าแห่งการจารึกอาคมเซียนที่ท่านอาจารย์เหลือทิ้งไว้ ป่ายลี่หงกล่าวออกเสียงเศร้ากล่าวจบก็ถอนหายใจออกมาด้วยความเสียใจ ล้มเหลวในการร่ำเรียนเคล็ดวิชาจารึกพิสดารอันเป็นมรดกตกทอดของอาจารย์เป็นเรื่องที่มันเสียใจมาจนถึงวันนี้ หลายปีที่ผ่านมามันก็พบปรมาจารย์จารึกที่มีพรสวรรค์อยู่บ้าง อนิจจาปรมาจารย์จารึกเซียนเหล่านั้นก็มีไหวพริบปฏิภาณไม่สูงพอจะร่ำเรียนเคล็ดจารึกพิสดาร ใจความสำคัญในเคล็ดจารึกพิสดารที่มันพอเข้าใจคร่าวๆนั้นนับเป็นอะไรที่พิสดารโดยแท้จริง อาคมเซียนให้ผลลัพธ์และพลังอำนาจดุจเดียวกันทว่าหากจารึกอาคมเซียนด้วยเคล็ดพิสดารจะใช้วัตถุดิบที่ได้กว่าและน้อยกว่าไปกว่าครึ่ง และเหตุผลที่เคล็ดจารึกพิสดารนั้นเป็นอะไรที่ยากร่ำเรียนก็เพราะมันต้องใช้พลังวิญญาณสูงล้ำนัก แน่นอนว่าต้องใช้พลังวิญญาณสูงล้ำในที่นี้ไม่ได้หมายถึงระดับพลังวิญญาณที่สูงล้ำแต่หมายถึงใช้พลังวิญญาณจำนวนมากมีเพียงผู้ที่มีพลังวิญญาณมหาศาลเท่านั้นที่จะสามารถใช้เคล็ดจารึกพิสดารได้ บางคนนั้นเกิดมาพร้อมพลังวิญญาณอันมหาศาลกระทั่งยังมีพรสวรรค์ในการควบคุมพลังวิญญาณสูง ประหนึ่งควบคุมพลังวิญญาณได้ดั่งใจ อนิจจาป่ายลี่หงไม่ใช่คนเช่นนั้นชั่วชีวิตจึงถูกกำหนดให้ไม่อาจสำเร็จเคล็ดจารึกพิสดาร และนี่คือความเจ็บปวดในใจของป่ายลี่หงมาโดยตลอด หลังจากที่ได้รับสืบทอดมรดกของปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาวทำให้มันรู้ดีว่าอีกฝ่ายคาดหวังให้เคล็ดวิชาจารึกพิสดารนี้มีผู้สืบทอดขนาดไหน ถึงมันจะไม่เคยเห็นปรมาจารึกเซียนระดับเจ็ดดาวผู้นั้นแต่ใจมันนับถืออีกฝ่ายเป็นอาจารย์เสมอมา เพราะหากไม่มีปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาวผู้นั้นก็ไม่มีตัวมันในวันนี้ ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา มันอาศัยความสามารถในการจารึกอาคมเซียนเพื่อแลกกับทรัพยากรบ่มเพาะพลังจนบรรลุทุกสิ่งได้อย่างวันนี้ หาไม่แล้วเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะมีทุกสิ่งอย่างทุกวันนี้หากอาศัยพรสวรรค์ของมัน มันเป็นวิญญูชนที่ยึดหลักตัญญูเหนือสิ่งใดมันย่อมมองหาโอกาสที่จะทดแทนบุญคุณนี้มาโดยตลอด และตอนนี้ในที่สุดมันก็ตระหนักได้ว่าผู้ที่มันตามหาได้ยืนอยู่ตรงหน้าของมันแล้ว ต้วนหลิงเทียนเป็นดั่งผู้ที่มันเฝ้ามาโดยตลอดผู้ที่จะสืบทอดเคล็ดวิชาจารึกพิสดารของอาจารย์มันได้ ในช่วงเวลาที่ต้วนหลิงเทียนร่ำเรียนการจารึกอาคมเซียนและยามที่อีกฝ่ายจารึกอาคมนั้น มันตระหนักได้ชัดเจนว่าพลังวิญญาณของต้วนหลิงเทียนกล้าแข็งเพียงใด อีกทั้งยังมีความสามารถในการควบคุมสูงล้ำขนาดไหน โดยทั่วไปแล้วปรมาจารย์จารึกเซียนนั้นมักจะเป็นตัวตนในขอบเขตสู่เซียน อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนกลับสามารถกระทำเรื่องราวซับซ้อนได้ตั้งแต่ขอบเขตหลุดพ้นมนุษย์ขั้นสมบูรณ์แบบ เคล็ดจารึกพิสดาร ต้วนหลิงเทียนเองก็บังเกิดความอยากรู้อยากเห็นไม่น้อยหลังจากที่ได้ฟังความสามารถของเคล็ดจารึกพิสดารจากปากป๋ายลี่หง เคล็ดวิชาจารึกอาคมในดินแดนเทพยุทธเซียนเต่านั้นไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันก็อยู่ในระดับเดียวกันกับเคล็ดวิชาจารึกทั่วไปในทวีปเมคาล่องทอว่าดูเหมือนเคล็ดจารึกพิสดารนี้จะเป็นอะไรที่แตกต่างจากเคล็ดวิชาจารึกในทวีปเมคาล่อง ป้ายหยกนี้เป็นป้ายหยกที่บันทึกเคล็ดวิชาจารึกพิสดารเอาไว้ข้าคิดว่าเจ้าคือผู้ที่เหมาะสมที่สุดที่จะฝึกปรือมัน ป่ายลี่หงสะบัดมือเรียกป้ายหยกออกมาก่อนที่จะมอบให้พร้อมมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาจริงจัง ขณะเดียวกันมันก็กล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงขึงขังต้วนหลิงเทียนข้าทราบดีว่าเจ้ามีอาจารย์อยู่แล้ว แต่หากเจ้าสำเร็จเคล็ดวิชาจารึกพิสดารนี้ได้ ข้าอยากขอให้เจ้ายอมรับอาจารย์ข้าในฐานะอาจารย์ของเจ้าคนหนึ่งเช่นกัน ข้าต้องทำแบบนั้นแน่นอน ต้วนหลิงเทียนไม่ได้ปฏิเสธป้ายหยกที่ป่ายลี่หงยื่นมาแต่อย่างไรเขาเองก็อยากรู้ว่าเคล็ดวิชาจารึกพิสดารนี่ที่แท้มีดีอย่างไรแน่นอนว่าย่อมไม่คิดปฏิเสธโอกาสอันล้ำค่าที่มาถึงหน้าแน่นอน และเป็นเรื่องปกติที่หากเขาสืบทอดเคล็ดวิชาจารึกพิสดารนี้มาได้สำเร็จเขาจะยอมรับอาจารย์ของป่ายลี่หงเป็นอาจารย์คนหนึ่งของเขา ยิ่งไปกว่านั้นยังไม่มีผู้ใดสืบทราบอีกว่าปรมาจารย์จารึกเซียนระดับเจ็ดดาวผู้นี้เป็นใครมาจากไหนดำรงอยู่ยุคสมัยใด ดังนั้นต้วนหลิงเทียนแทบไม่ต้องคิดด้วยซ้ำ ผลประโยชน์ใส่พานถวายส่งตรงถึงหน้าประตูแบบนี้คงมีแต่ตัวโง่งมเท่านั้นที่ปฏิเสธ เช่นนั้นนับจากวันนี้ต่อไป เจ้าถือว่าเป็นศิษย์น้องของข้าป่ายลี่หงแล้ว ป่ายลี่หงหัวเราะออกมาอย่างถูกใจเช่นนั้นต่อไปห้ามเจ้าเรียกหาข้าว่าอาวุโสอันใดอีกเด็ดขาดเพียงเรียกหาข้าว่าศิษย์พี่เถอะ ย่อมได้ศิษย์พี่ ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่คนยึดติดกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเขาย่อมสามารถเปลี่ยนคำเรียกหาอีกฝ่ายได้ทันที เมื่อได้ยินคำเรียกหาของต้วนหลิงเทียนป่ายลี่หงพลันฉีกยิ้มกว้างออกมาทันทีแม้นมิรู้ว่าท่านอาจารย์ยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ แต่ท่านต้องมีความสุขแน่ที่ข้าสามารถหาศิษย์ประเสริฐเช่นเจ้าให้ท่านอาจารย์ได้ ศิษย์พี่ป่ายท่านจะไม่ด่วนยกย่องข้าไปหน่อยหรือข้ายังไม่มั่นใจเลยว่าจะสำเร็จเคล็ดจารึกพิสดารหรือไม่ ต้วนหลิงเทียนยิ้มบางๆส่ายหัวไปมา ด้วยความสามารถในการควบคุมพลังวิญญาณของเจ้าหากเจ้ายังมิอาจสำเร็จเคล็ดวิชานี้ได้ทั่วล่าก็คงไม่มีผู้ใดทำได้อีกแล้ว ป่ายลี่หงมั่นใจในตัวต้วนหลิงเทียนนัก ด้วยประการฉะนี้ไม่ทันที่ต้วนหลิงเทียนจะได้เข้ามาเป็นศิษย์ฝ่ายในอะไรเขาก็ได้กลายเป็นศิษย์น้องของป่ายลี่หงเสียแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นฐานะของป่ายลี่หงยังไม่ใช่แค่อาวุโสฝ่ายในธรรมดาธรรมดา ในฐานะที่เป็นถึงปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสามดาวฐานะของป่ายลี่หงนั้นไม่เพียงเทียบได้กับรองเจ้าสำนักที่มีอยู่ไม่กี่คนยังนับว่าสูงกว่าพวกมันบางคนเสียอีก กระทั่งตัวตนในขอบเขตเซียนบางคนกระทั่งข้าราเจ้าสำนักยังต้องปฏิบัติกับมันด้วยความสุภาพเมื่อพบกัน ศิษย์น้อง ข้าได้ยินมาว่าเจ้ามาจากจวนเจ้าเมืองชงซันงั้นเหรอ ป่ายลี่หงกล่าวถาม ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับเรื่องที่เขามาจากจวนเจ้าเมืองชงซันนั้นไม่ได้เป็นความลับอะไรในสำนักจันจันแสงเลย หลิวห้วนนั่นข้าจักจัดการมันเอง ข้าจะให้มันรู้สำนึกว่าศิษย์น้องของข้าป่ายลี่หงมิใช่คนที่มันจะมาตะแยด้วยได้ ในแววตาของป่ายลี่หงทอประกายแสงคมกล้าออกมาน้ำเสียงยังเต็มไปด้วยอำนาจครอบงำนัก เห็นได้ชัดว่ามันเองก็รู้ดีถึงความขัดแย้งระหว่างหลิวห้วนกับคนของเมืองชงซัน ป่ายลี่หงมีความตั้งใจแบบนี้ต้วนหลิงเทียนแน่นอนว่าย่อมไม่คิดปฏิเสธ อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนรู้ดีว่าหลิวห้วนนั้นแม้ผิวเผินจะไม่ทำอะไรเขาเพราะกริ่งเกรงป่ายลี่หงแต่ดั่งคำข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงหลิวห้วนย่อมยังมองเขาเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดอยู่ดี หากไม่อาจฆ่าเขาให้พ้นทางได้หลิวห้วนคงยากที่จะนอนหลับ เท่านี้ก็ดีแล้วอย่างน้อยๆหลิวห้วนนั่นก็ไม่กล้าทำอะไรออกหน้าออกตาอีกเรื่องนี้ก็ดีต่อหลิวอวินกับชงหูไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนลอบคิด ศิษย์พี่ข้ารบกวนท่านมาทั้งเดือนแล้ว ตอนนี้ข้าคงต้องขอตัวลากลับก่อน ต้วนหลิงเทียนประสานมือกล่าวคำลาป่ายลี่หง ศิษย์น้องเจ้าทิ้งเกาทันของเจ้าไว้ที่ข้าก่อนเถอะศิษย์พี่ผู้นี้จะจารึกอาคมเซียนระดับสามดาวเพิ่มให้จนถึงขีดจำกัดที่ข้ากระทำได้ ตอนนี้ขีดจำกัดของข้าอยู่ที่สามอาคมเซียนสามดาวบนหนึ่งศาสตรา ป่ายลี่หงกล่าวบอกต้วนหลิงเทียน ในเมื่อวันนี้ต้วนหลิงเทียนยอมรับมันเป็นศิษย์พี่แล้วไหนเลยมันจะไม่ดูแลศิษย์น้องอย่างดี หากเป็นก่อนหน้าแน่นอนว่ามันคงไม่ค่อยเต็มใจจารึกอาคมเซียนระดับสามดาวให้ต้วนหลิงเทียนแม้อาคมเดียว ทว่าตอนนี้มันเต็มใจจะจารึกอาคมเซียนระดับสามดาวให้ต้วนหลิงเทียนมากที่สุดเท่าที่มันจะทำได้ ขอบคุณศิษย์พี่มาก สองตาต้วนหลิงเทียนก็ลุกวาวขึ้นมาทันทีเร่งกล่าวขอบคุณทั้งเรียกเกาทันดับตะวันออกมายื่นให้อีกฝ่ายหากมีอาคมเซียนระดับสามดาวจารึกลงเกาทันเพิ่มความสามารถในการรบของเขาต้องสูงขึ้นอย่างมาก ถึงแม้ว่าเขาจะผสานความรู้ระหว่างอาคมธรรมดาและอาคมเซียนได้สำเร็จรวมทั้งมีความสามารถในการจารึกไม่ใช่ชั่ว แต่ด้วยพลังวิญญาณที่ยังอ่อนได้อยู่ของเขาทำให้ตอนนี้เขาสามารถจารึกได้แค่อาคมเซียนระดับหนึ่งดาวเท่านั้น และจากที่ป่ายลี่หงกล่าวเขาจำต้องตัดผ่านไปยังขอบเขตสู่เซียนขั้นสมบูรณ์แบบเสียก่อนถึงจะสามารถจารึกอาคมเซียนระดับสามดาวได้ นอกจากนั้นวันหน้าเจ้าสามารถมาอาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ของข้าได้เลย ห้องหับเยอะแยะเหลือเฟือนัก ป่ายลี่หงกล่าวบอกต้วนหลิงเทียนอีกเรื่องศิษย์พี่ผู้นี้มั่นใจว่าลานฝึกที่นี่มีพลังวิญญาณฟ้าดินหนาแน่นกว่าด้านนอกหลายเท่า ศิษย์พี่น้ำใจนี้ของท่านตอนนี้ข้าคงรับไว้ได้แค่ในใจแล้วข้ายังอยากจะอยู่ที่ฝ่ายนอกอีกสักพักคงไม่สายเกินไปที่ข้าจะย้ายมาอยู่กับท่านหลังจากข้าได้เข้าสู่ฝ่ายในใช่หรือไม่ ต้วนหลิงเทียนกล่าวตอบด้วยรอยยิ้ม เอาละละตามใจเจ้าเถอะแต่จำไว้ว่าเจ้าเข้ามาฝ่ายในได้เมื่อไหร่เจ้าต้องมาอยู่ที่นี่กับข้า ป่ายลี่หงกล่าวออกด้วยน้ำเสียงจริงจัง ข้าต้องมาแน่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับทันที หลังจากที่มอบเกาทันดับตะวันให้ป่ายลี่หงแล้วต้วนหลิงเทียนก็เดินทางกลับอย่างไม่รอช้า เขาอยากรีบกลับไปศึกษาเคล็ดจารึกพิสดารอะไรนี่ด้วยเหมือนกันหากเขาสามารถเชี่ยวชาญมันได้จริงๆเขาย่อมได้รับผลประโยชน์มากกว่าปรมาจารย์จารึกทั่วไปอย่างน้อยสอง เท่า ฟังจากป่ายลี่หงแล้วหลังจากที่สำเร็จเคล็ดจารึกพิสดารวัตถุดิบที่ใช้จะลดลงกว่าวัตถุดิบที่ปรมาจารย์จารึกเซียนทั่วไปต้องใช้เท่าตัว แน่นอนว่าต้วนหลิงเทียนรู้สึกลึกๆว่าความลึกล้ำของเคล็ดจารึกพิสดารอาจไม่ได้มีอยู่แค่เพียงผิวเผินอย่างที่ป่ายลี่หงเข้าใจ เพราะป่ายลี่หงจะอย่างไรก็ไม่อาจฝึกเคล็ดจารึกพิสดารนี้ได้เป็นธรรมดาที่มันยังมีความเข้าใจในตัวบทวิชาอันจำกัด แน่นอนว่านี่เป็นเพียงสัญชาตญาณของเขาเท่านั้น ไม่ว่าจะอย่างไรมีแต่ต้องลองด้วยตัวเองเท่านั้นถึงจะรู้ หลังจากที่ต้วนหลิงเทียนออกฝ่ายในไปข่าวเด่นประเด็นร้อนอันน่าตื่นตระหนกก็แพร่ไปทั่วฝ่ายในทันที ปรมาจารย์จารึกเซียนระดับสามดาวเพียงหนึ่งเดียวของสำนักจันจันแสงป่ายลี่หงประกาศยอมรับศิษย์ฝ่ายนอกต้วนหลิงเทียนเป็นศิษย์ในนามของอาจารย์ตัวเอง นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปต้วนหลิงเทียนคือศิษย์น้องของป่ายลี่หง ข่าวนี้ประหนึ่งมหาพายุพัดโถมกระหน่ำมาโดยที่ไม่มีใครทันได้ตั้งตัวสร้างความโกลาหลจนทำให้ฝ่ายในถึงกับปั่นป่วนปานแผ่นดินไหว อาวุโสป่ายลี่รับศิษย์ฝ่ายนอกคนหนึ่งเป็นศิษย์น้องงั้นเหรอล้อเล่นกันหรือเปล่า ศิษย์ฝ่ายนอกคนนั้นเป็นผู้ใดกัน จังหวะนี้กระทั่งศิษย์ฝ่ายในที่ไม่ค่อยสนใจเรื่องราวที่เกิดขึ้นในฝ่ายในเท่าไหร่ยังอดไม่ได้ที่จะแตกตื่นกับข่าวดังกล่าว เป็นไปได้อย่างไรกันนี่พวกเจ้าไม่รู้หรือว่าต้วนหลิงเทียนเป็นใคร ต้วนหลิงเทียนนั่นตอนนี้กำลังดังกระฉ่อนในสำนักจันจรัสแสงเลยนะ นี่พวกเจ้าไปอยู่ที่ใดมาถึงไม่เคยได้ยิน เหล่าศิษย์ที่ได้ยินเรื่องราววีรกรรมของต้วนหลิงเทียนมาแล้ว เริ่มบอกกล่าวให้แก่เหล่าศิษย์ที่ไม่เคยได้ยินเรื่องราวของเขาทันทีเรื่องนี้ทำให้ชื่อเสียงต้วนหลิงเทียนยิ่งมายิ่งแพร่ไปทั่วฝ่ายใน ศิษย์ฝ่ายในที่รู้เรื่องต้วนหลิงเทียนแต่แรกยังอดไม่ได้ที่จะตกใจเรื่องที่เขากลายเป็นศิษย์น้องของอาวุโสปายลี่ บางคนพยายามไปสืบข่าวเพื่อยืนยันสุดท้ายจึงพบว่าทั้งหมดเป็นความจริง ต้วนหลิงเทียนเป็นศิษย์น้องของอาวุโสปายลี่ไปแล้วจริงๆในเมื่อข่าวนี้มันสร้างความปั่นป่วนอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในฝ่ายในจึงเป็นธรรมดาที่มันจะล่วงรู้มาถึงหูหลิวฮ่วน และทันทีที่ได้ยินข่าวนี้หลิวฮ่วนถึงกับบทขยี้จอกชาในมือจนแตกเป็นผงด้วยโทสะต้วนหลิงเทียนบัดซบนั่นที่แท้มันเป็นใครกันแน่กระทั่งอาวุโสปายลี่ยังรับมันเป็นศิษย์น้อง ต้วนหลิงเทียนที่มันมองว่าเป็นได้แค่เศษเล็บเท้าของมันก่อนหน้าอยู่ๆกลับมามีผู้หนุนหลังที่น่ากลัวขนาดนี้แน่นอนว่าหลิวฮ่วนย่อมมีสีหน้าบิดเบี้ยวปานเคี้ยวถูกแมลงวัน